สวัสดีค่ะนักเรียน ระดับชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาศิลปะกับครูออนนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือ ลายเส้นนะคะ เอ่อแล้วก็รูปลงรูปทรง รูปร่าง สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลมนะคะ แล้วเราก็จะนำมาจัดองค์ประกอบในหน้ากระดาษของเรา วันนี้เราจะทำขนาดแค่ เอ สี่ นะคะ ก็คือนักเรียนเตรียมกระดาษ เอ สี่ ไว้ประมาณ หนึ่งแผ่น นะคะ แล้วก็มีดินสอยางลบ สีวันนี้ครูออนก็จะใช้สีไม้ในการรับเทคนิคการระบายสี นะคะ พร้อมหรือยังคะ เริ่มไปกับครูออนเลยได้นะคะ อันนี้ อพอเราได้หนึ่งหน้ากระดาษเนี่ยนะคะ นักเรียนเราก็เลือกรูปที่เส้นที่ง่ายๆ เพื่อเป็นการจัดองค์ประกอบให้เหมาะสมกับหน้ากระดาษนะคะ วันนี้ครูออนก็จะวาดเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติเส้นธรรมชาติให้นักเรียนดูนะคะ จริงๆนักเรียนจะเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป เป็นเส้นโค้ง ปึ๊บ พอเราได้รูปภาพที่ เป็นองค์ประกอบของเราแล้ว ง่ายๆตามเส้นนี้แล้วก็จะเป็น พอเราวาดได้รูปทรงเสร็จปุ๊บก็จะเป็น รูปทรงนี้นะ อันนี้ควรวาดเอาไว้เพื่อเป็นการให้นักเรียนได้เห็นตัวอย่าง ว่าเป็นเส้นเป็นแบบไหน อันนี้คือลายเส้น นักเรียนเห็นไหมคะ มันเป็นเส้นตรง เส้นโค้ง อ่า นะคะ แล้วเราก็นำมาจัดองค์ประกอบวางให้ชัดเจน ปุ๊บ พอเราวาดด้วยดินสอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะตัดเส้นด้วยปากกาดำ หรือถ้านักเรียนไม่มีปากกาตัดเส้นสีดำเหมือนครูออน นักเรียนก็ใช้สีดำของสีไม้ ตัดเส้นไว้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วพอเราได้เส้นพวกนี้นักเรียนเห็นไหม มันมีทั้งเส้น หยัก เส้นโค้ง เส้นตรง พวกนี้เราจะมาจัดองค์ประกอบกัน นะคะ ทีนี้ อ พอเราได้วาดเส้นตัดเส้นเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นขั้นตอนการลงสีนะคะ วันนี้เราจะใช้เทคนิคลงสีไม้ เป็นเบาๆนะคะนักเรียน ตามตามครูออนเลย สีก็จะเป็นโทนสีเขียวอ่อนเขียวแก่ สีเขียวคู่กัน กับ สีเขียวอ่อน ใกล้กันเกินไปก็หยิบให้มันห่างกันหน่อยนิดนึงนะคะ นักเรียนให้มันแยกกันให้ออก ไม่ออก ไม่ออกก็ต้องเปลี่ยนสี แต่นักเรียนป .ห้า แล้วนักเรียนสามารถเลือกโทนสีของนักเรียนเองได้นะคะ เป็นสีคู่กันแต่เป็นโทนเดียวกันเดี๋ยวนี้ครูออนใช้สี ลงไปเป็นโทนสีเขียว นะคะนักเรียน เสร็จปุ๊บ พอเราได้ได้โทนสีเขียวบางอันก็จะต้องเป็นโทนสีน้ำเงิน ฟ้าน้ำเงินแล้วแต่เราเลยนักเรียนสีสันของนักเรียนใช้สีเข้มสีอ่อนสีแก่ได้หมด นะคะอันนี้ครูออนก็จะจับโทนสีคู่ให้นักเรียนดูแค่นั้น ว่า ระบายสีเทคนิคการระบายสีเป็นแบบไหน อันนี้คือคร่าวๆว่าถ้านักเรียนไล่โทนสีมันก็จะเป็นประมาณนี้ เข้มเหลืองอ่อนแสดน้ำเงินยาว เสร็จแล้วนักเรียนก็อาจจะใช้ คือนักเรียนสีไม้เนี่ยถ้านักเรียนอยู่ที่บ้านมีสิบสองสีก็ไม่เป็นไรนักเรียนก็ใช้เท่าที่มีแต่ว่านักเรียนสลับคู่สี นักเรียนคำว่าสลับคู่สีก็คือเช่น ฟ้าคู่น้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองสีส้ม หรือส้มกับแดงน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อน ในสีของเราเนี่ยมันจะมีเขียวเข้มเขียวอ่อนอยู่นักเรียนก็จับคู่กันแบบนั้นก็ได้นะคะแล้วก็ระบายเป็นชุดไป นะคะเสร็จแล้วภาพเนี้ยก็จะพอเสร็จปุ๊บนักเรียนลงสีให้ให้เต็มองค์ประกอบท้องฟ้ามันก็จะได้เป็นภาพประมาณนี้ ลงสีเสร็จ อันนี้ก่อนทำรวดลัดให้นักเรียนนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้ เห็นมากขึ้นเห็นไหมคะ สีก็จะลงประมาณสีเข้มสีอ่อนของเรา ง่ายไหมคะนักเรียนเส้นง่ายมากเลยใช่ไหม อันนี้ก็คือ เป็นงานชิ้น ของป ห้า นะคะเป็นการวางลายเส้นจัดองค์ประกอบในหน้ากระดาษและลงสีง่ายๆตามสีฟ้าคู่สีน้ำเงินสีเขียวเข้มเขียวอ่อนส้มแดงอะไรประมาณที่ครูเล่าให้นักเรียนฟังตะกี้นี้นักเรียนลองไปทำตามกันดูนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะป ห้า สวัสดีค่ะนักเรียน